สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องสโนว์นะคะ น้องสโนว์จะพามาท่อง A B C ให้ทุกคนฟัง A A พูด A ค่ะ A <laughs> เอา <laughs> ว่าแม่ A เร็วๆเอานับก็ได้ค่ะนับ one
1
two
2 3 4 6 7 8 9 10.
three เอต่อไปนะคะจะเป็น
แป้ง
ต่อไปจะเป็น1 2 3นะคะนับเลข1 2 3ก่อนค่ะ นับเลข1 2 3ค่ะ วันนี้นะคะน้องสโนว์จะมาท่อง A B C นะคะ พร้อมไหมคะน้องสโนว์พร้อมไหมคะ
ผม
พร้อมค่ะ A A เอา A เอา
P E F T F T
<laughs> เก่งมากค่ะ
F T
I
R
J
T
K
A
L
M M
M.
M แล้วอะไรคะ N
แป้ง
N ก่อนค่ะ N
แป้ง
<laughs> อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ขอบคุณก่อนค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ถึง Z เลยนะคะ N ก่อนค่ะ N วันนี้นะคะ เจอกับน้องสโนว์แค่นี้นะคะ น้องสโนว์ท่องยังไม่จบเดี๋ยวมี EP ต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ